บุรีรัมย์จุดศูนย์กลางการท่องเที่ยวอารยธรรมของโบราณ ความรุ่งเรืองของปราสาทน้อยใหญ่ ตั้งแต่อดีตกาลที่สืบทอดมายังคนรุ่นหลัง จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านโบราณคดีที่สำคัญ แต่บุรีรัมย์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลากหลายแห่งที่น่าสนใจ ที่รอให้นักท่องเที่ยวมาเก็บเกี่ยวความรื่นรมย์ตามความหมายของเมืองบุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เดินทางไปตามถนนสายจิระ จะพบกับศาลพระหลักเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ศาลพระหลักเมืองออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบขอม ภายในมีเสาหลักเมืองสองต้น มีเทพประจำทิศเพื่อปกป้องรักษาทิศต่างๆ ตามคติความเชื่อ และด้านข้างศาลหลักเมืองยังมีศาลปึงเถ่ากงมาที่สร้างขึ้นเพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนได้มากราบไหว้ในบริเวณเดียวกัน เดินทางออกจากศาลหลักเมืองจะพบกับประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ผู้ทรงก่อตั้งเมืองบุรีรัมย์ซึ่งตั้งอยู่บนถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัย พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีขนาดเท่าครึ่งของพระองค์จริง หล่อด้วยโลหะสำริด ฉลองพระองค์แบบนักรบตามขัตติยราชประเพณีโบราณ ประทับบนช้างศึก ชาวเมืองบุรีรัมย์ได้ร่วมกันสร้างขึ้น ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งผู้สถาปนาเมืองบุรีรัมย์ ห่างจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ไปเพียง 6 กิโลเมตร บนเส้นทางสายบุรีรัมย์ประโคนชัย ยังมีวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง ซึ่งเป็นภูเขาไฟโบราณที่ดับสนิทแล้ว วนอุทยานภูเขาไฟกระโดง ซึ่งเป็นภูเขาไฟโบราณที่ดับสนิทแล้ว ยังคงปรากฏร่องรอยปากปล่องภูเขาไฟให้เห็นอย่างเด่นชัด นอกจากนี้ยังมีมณฑป ที่ภายในประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวและชาวเมืองบุรีรัมย์นิยมขึ้นไปสักการะบูชา พระสุภัทรบพิตรและรอยพระพุทธบาทจำลอง เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับชื่นชมทิวทัศน์ของเมืองบุรีรัมย์ที่สวยงาม เดินทางออกจากวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงประมาณ 10 กิโลเมตร จะพบกับวัดป่าเขาน้อย ที่มีเจดีย์รูปทรงปราสาทหินสีส้มอ่อน พระบรมธาตุเจดีย์ศรีสุวจคุณานุสรณ์เป็นเจดีย์อนุสรณ์สถาน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของพระโพธิธรรมาจารย์เถรหลวงปู่สุวัตสุวโจ เดินทางออกมาจากตัวเมืองบุรีรัมย์ตามถนนสายบุรีรัมย์นางรองประมาณ 60 กิโลเมตร จะเข้าสู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดเขาพระอังคาร วัดเขาพระอังคารตั้งอยู่บนเขาอังคาร มีการสร้างพระพุทธรูปจำนวน 109 องค์ ล้อมรอบโบสถ์3ยอด ยิ่งไปกว่านั้น ภายในโบสถ์ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง แสดงถึงเรื่องราวพุทธชาดกเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนบริเวณวัดนั้นมีการค้นพบใบเสมาสมัยทวารวดีหลายชิ้น และรอยพระพุทธบาทจำลองอีกด้วย จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มุ่งหน้าลงมายังอำเภอละหานทรายประมาณ 30 นาที จะพบกับวัดป่าละหานทราย ภายในวัดป่าละหานทรายมีถาวรวัตถุสำคัญมากมาย เช่น วิหารพุทธร่มโพ พระพุทธรัตมณี หลวงพ่อพระหยกเขียว มหาวิหารไม้ หลวงพ่อหยกขาว อุโบสถกลางน้ำ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อหยกใส และพิพิธภัณฑ์บูรพาจารย์ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งอย่างวัดหงส์หรือวัดศรีสะแรดที่เดินทางจากตลาดพุทธไทยสงฆ์โดยใช้เส้นทางไปพยัคฆภูมิพิสัยประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้น วัดหงส์หรือวัดศรีสะแรดเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่พระพุทธรูปปางมารวิชัยซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองบุรีรัมย์นอกจากนี้ยังมีการค้นพบพระพุทธรูปแกะสลักจากหน่อแรด และในวันขึ้น 14 ค่ำถึงวันแรม 1 ค่ำเดือน 3 ของทุกปีจะมีเทศกาลนมัสการปิดทองพระเจ้าใหญ่วัดหงส์อีกด้วย แหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนที่นี่คือเส้นทางการท่องเที่ยวของอารยธรรมของโบราณปราสาทน้อยใหญ่แห่งเมืองบุรีรัมย์ จุดเริ่มต้นของการศึกษาประวัติศาสตร์เส้นทางของอารยธรรมของโบราณอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งที่ตั้งอยู่บนภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ลงมาทางทิศใต้ประมาณ 77 กิโลเมตร ปราสาทพนมรุ้งเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเชื่อว่าเทวสถานแห่งนี้เปรียบเสมือนวิมานที่ประทับของพระศิวะมีการประดับลวดลายด้วยความวิจิตรงามตา มีทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ที่มีความงดงามละเอียดอ่อนช้อย แผนผังของตัวปราสาทได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเป็นแนวเส้นตรงและเน้นความสำคัญเข้าหาจุดศูนย์กลางจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันน่ามหัศจรรย์ที่พระอาทิตย์ขึ้นลงสาดส่องตรงไปตามช่องประตูของปราสาททั้ง 15 บานโดยปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพียง 4 ครั้งในรอบปีเท่านั้น และในช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปีจะมีการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนอกจากนี้ในวันขึ้นปีใหม่ไทยยังมีการจัดงานรับอรุณเบิกฟ้าวันปีใหม่ณพนมรุ้งอีกด้วย เดินทางออกมาไม่ไกลจากปราสาทพนมรุ้งมาที่อำเภอประโคนชัยราว 8 กิโลเมตรจะพบกับปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทเมืองต่ำถูกสร้างขึ้นตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนามีลักษณะของศิลปะแบบบาปวนและลักษณะของศิลปะขอมแบบคลังปะปนอยู่ด้วย ตัวปราสาทประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างหลักคือ ปราสาทอิฐ5องค์ที่สร้างอยู่บนฐานเดียวกัน ก่อด้วยศิลาแลง ด้านหน้าของปราสาทมีบรรณาลัยสองหลัง มีทับหลัง และซุ้มประตูแกะสลักด้วยหินทรายอย่างงดงาม ล้อมรอบด้วยกำแพงสองชั้น คือระเบียงคดที่ก่อด้วยหินทราย และกำแพงเมืองชั้นนอกที่เป็นกำแพงศิลาแลง มีสระน้ำกรุด้วยศิลาแลงทั้งสี่ทิศ มุมสระมีพญานาคหินทราย5เศียร ทอดตัวยาวรอบขอบสระน้ำ นอกจากนี้ทางด้านทิศเหนือของปราสาทเมืองต่ำยังมีบารายหรืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งก่อสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการอุปโภคของชุมชนในสมัยโบราณด้วย จากอำเภอประโคนชัย มุ่งหน้าตามเส้นทางบ้านกรวดตาพระยา จะพบกับแหล่งหินทรายที่คนสมัยขอมโบราณตัดหินไปสร้างปราสาทในเขตอีสานใต้ แหล่งหินตัดหรือลานหินตัด อยู่ในบริเวณเขากลอยและเขากระเจียว โดยบริเวณนี้มีทั้งหินขนาดเล็กและใหญ่สลับกันเต็มพื้นที่ นอกจากนั้นภายในบริเวณแหล่งหินตัดนี้เอง ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดสวนธรรมศิลาอีกด้วย และในอำเภอบ้านกรวดนี่เอง นักโบราณคดีได้สำรวจพบแหล่งเตาเผาและเครื่องปั้นดินเผาโบราณจำนวนมาก กรมศิลปากรได้ทำการขุดเตาเผาโบราณ2แห่งคือ เตาสวายและเตาในเจียน ส่วนเครื่องปั้นดินเผาที่ขุดพบ สามารถชมได้ที่หอศิลปกรรมบ้านกรวด ในบริเวณที่ว่าการอำเภอบ้านกรวด เดินทางไปยังอำเภอโนนดินแดง ตามเส้นทางเขื่อนลำนางรอง จะพบกับโบราณสถานขนาดเล็ก อย่างปราสาทหนองหงส์ ปราสาทหนองหงส์ก่อด้วยอิฐ ตั้งบนฐานก่อด้วยศิลาแลง ต่อเนื่องเป็นฐานเดียวกัน ปรางทั้ง3องค์มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมไม้12 การก่อสร้างและศิลปกรรมที่พบ ตรงกับศิลปะขอมแบบบาปวน มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 เดินทางขึ้นไปทางอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ ในตำบลดอนหวาย จะพบกับโบราณสถานขอมอีกแห่ง นั่นก็คือ ปรางกู่สวนแตง ปรางกู่สวนแตง จัดเป็นโบราณสถานสำคัญของอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่2 เป็นศิลปะสมัยบาปวน คล้ายที่นครวัด ไม่ใช่เพียงแค่ปราสาทที่งดงามเท่านั้น เมืองบุรีรัมย์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัยในผืนป่าและธรรมชาติอยู่อีกไม่น้อย ออกมาจากตัวเมืองบุรีรัมย์ประมาณ 10 กิโลเมตร จะพบกับแหล่งเยี่ยมชมนกกระเรียน พ่อแม่พันธุ์คู่แรกที่ปล่อยเข้าสู่ป่าในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ซึ่งองค์กรสวนสัตว์ร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ได้นำนกกระเรียนพันธุ์ไทยมาปล่อยให้ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ เพราะมีลักษณะเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ ร่มรื่นด้วยไม้ยืนต้น รวมถึงเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบุรีรัมย์อีกด้วย ตามเส้นทางหลวงมาที่อำเภอโนนดินแดง จะพบกับเขื่อนดินในโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง ตามพระราชดำริกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตร อย่างเขื่อนลำนางรอง ริมทางสายละหานทราย ตาพระยา ก่อนถึงเขื่อนลำนางรอง เป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์เราสู้ ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของประชาชน ตำรวจ ทหาร ที่เสียชีวิตจากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย ที่ขัดขวางการสร้างเส้นทางยุทธศาสตร์สายนี้ เมื่อผ่านอนุสาวรีย์เราสู้มาไม่ไกลนัก จะพบกับเขื่อนลำนางรอง ที่มีลักษณะเป็นเขื่อนดิน ฐานคอนกรีตขนาดใหญ่ ที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในด้านการเกษตร และได้รับการปรับปรุงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อย่างหาดลำนางรอง ทำให้ชาวบุรีรัมย์นิยมพาครอบครัวไปพักผ่อน พร้อมรับประทานอาหารปลาสดจากเขื่อนลำนางรองแห่งนี้ ตามเส้นทางหลวงประคำ โนนดินแดง ตาพระยา มุ่งหน้าสู่หน่วยพิทักษ์ป่าละเลิงร้อยรู ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ อำเภอโนนดินแดง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ เป็นป่าธรรมชาติผืนใหญ่ ที่ยังคงสภาพป่าอันอุดมสมบูรณ์ และภายในหน่วยพิทักษ์ป่าละเลิงร้อยรู มีพื้นที่เป็นเวิ้งแอ่งขนาดใหญ่ มีรูของตาน้ำผุดขึ้นจากดินเป็นร้อยร้อยรู ก่อให้เกิดสภาพความหลากหลาย ทั้งทางพันธุ์พืช และพันธุ์สัตว์มากมาย และสิ่งที่น่าสนใจในจังหวัดบุรีรัมย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วจำนวน 6 ลูก ภูเขาไฟกระโดง ภูเขาไฟเขาหลุบ ภูเขาไฟไพรบัตร ภูเขาไฟเขาอังคาร ภูเขาไฟเขาคอก และภูเขาไฟพนมรุ้ง ซึ่งดินจากภูเขาไฟนี้เองสามารถนำมาย้อมผ้าฝ้ายได้ จนทำให้เป็นของฝากขึ้นชื่อของเมืองบุรีรัมย์อย่างผ้าย้อมดินภูเขาไฟ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์อีกหลากหลายแห่ง โฮมสเตย์บ้านโคกเมือง ตั้งอยู่ในอำเภอประโคนชัย ห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ราว 64 กิโลเมตร เข้าไปตามถนนสายประโคนชัยพนมรุ้ง โฮมสเตย์บ้านโคกเมือง หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มีการเลี้ยงต้อนรับบายศรีสู่ขวัญ ที่มาพร้อมกับอาหารพื้นเมืองแสนอร่อย ไม่ว่าจะเป็นขาหมูนางรอง กุ้งจ่อมประโคนชัย และข้าวหอมมะลิภูเขาไฟ จึงไม่น่าแปลกใจที่นักท่องเที่ยวจะประทับใจกับวิถีชีวิต และการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้านโคกเมืองแห่งนี้ ปัจจุบัน จังหวัดบุรีรัมย์ยังส่งเสริมให้มีการเรียนรู้การทอผ้าไหมอย่างครบวงจร ทั้งในหมู่บ้านทอผ้าไหมอำเภอนาโพ และหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมบ้านหัวสะพาน หมู่บ้านทอผ้าไหมอำเภอนาโพ มีผ้าไหมมัดหมี่ที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ได้รับการสนับสนุนทางด้านการพัฒนาฝีมือ ให้ได้มาตรฐานจากศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ส่วนหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมบ้านหัวสะพาน มีผ้าซิ่นตีนแดง เป็นผลิตภัณฑ์ชื่อดังของท้องถิ่น ได้เปิดให้เป็นแหล่งศึกษาดูงานในการเรียนรู้การทำผ้าไหม โดยผลิตภัณฑ์ที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยหรือผ้าซิ่นตีนแดง ก็ล้วนแต่คัดสรรเพื่อส่งให้กับศูนย์ศิลปาชีพเช่นกัน บุรีรัมย์ยังมีหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมหนองตะไก้ ในอำเภอนางรอง และบ้านสนวน ในอำเภอห้วยราช ให้ได้ไปศึกษากันอีกด้วย จากตัวเมืองบุรีรัมย์มุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงฤดูน้ำหลากจะครึกครื้นไปด้วยเสียงเชียร์ภายในลำน้ำมูลกับประเพณีแข่งเรือยาว ในวันเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ชาวเรือบุรีรัมย์จะร่วมแข่งขันเพื่อประลองฝีพายที่สนามแข่งเรือหน้าที่ว่าการอำเภอสตึก และมีการประชันขบวนเรือตกแต่งสวยงาม นอกจากนี้ในเดือนธันวาคมยังมีมหกรรมว่าวอีสาน นอนดูดาว ชมว่าวกลางคืนอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น บุรีรัมย์ยังพัฒนาตนเองให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวทางกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งเช่นกัน Thunder Castle Stadium หรือชื่อที่คุ้นหูว่า iMobile Stadium เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้านกีฬาที่สำคัญของบุรีรัมย์ เพราะเป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลชื่อดังของจังหวัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นับได้ว่าสนามกีฬาแห่งนี้เป็นสนามกีฬาแห่งความภาคภูมิใจของชาวบุรีรัมย์ และเป็นสถานที่สำคัญของการเปิดรับเมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงกีฬาแห่งใหม่อีกด้วย และเหนือสิ่งอื่นใด จังหวัดบุรีรัมย์ยังเป็นประตูไปสู่การท่องเที่ยวอารยธรรมของโบราณ ทั้งในประเทศไทย อย่างนครชัยบุรินทร์ มรดกทางวัฒนธรรมอีสานใต้ ดินแดนแห่งการท่องเที่ยวสายไหม 4 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ที่เชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน อย่างปราสาทนครวัด ประเทศกัมพูชาอีกด้วย